มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอุหน่อไม้ครับบักพริกตะไคร้หอมแดงใส่ลงไป ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนิดนึงข้าวเบือผสมยานางนิดนึงพอเอาเจาะพอเอาเจาะอย่าใส่หลายมันจะเป็นเจ้งเลง หน่อไม้ต้มยานางเรียบร้อยจืดๆแล้วน้ำกะทิ ใบมะกรูดเพื่อความหอม บักพริกหลอครับบักพริกหลอและลูกโดดเล่นเอง น้ำปลาร้าอีสานพาสวบครับปรุงรสเข้าไป ชูซีบครับพี่น้อง and fish water a little bit ครับพี่น้อง and โคเลโคเล and ผักขะแยง and ปิดฝา and เปิดฝาเรียบร้อย finish and สแต็ก
สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบครับผมมื้อนี้อุหน่อไม้พี่น้องครับอุหน่อไม้แบบหอมๆหมกหม้อนะครับพี่น้องครับสนับสนุนโดยน้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยถึงไกลทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับก็จะมีผักย่างหางหยาเหมือนเดิมนะครับผักลิ้นฟ้า ผักสดๆเลยพี่น้อง เมนูนี้ เฮ็ดแต่เช้ามื้อแต่ได้กินสิบายไปแห้งโอ้ยพี่น้องเอ้ย เที่ยง โฆษณาอะไรเถอะแซ่บเขาสิซื้อเอาดอก เนาะ ก็แบบใส่หมูสามชั้นนะพี่น้อง เป็นขอชิมนิดนึง คือแบบความเข้มข้นนะ ลูกโดด กระซ้ายต้น หิวครับ มันก็ยังแบบ หมูสามชั้น ได้ความหอมของกะทิ กาแฟ กะทินี่หอม มันแบบ คือหน่อไม้ตามตลาดมันเป็นหน่อไม้ปีบเนาะเขาก็ต้องเป็นแช่น้ำเกลือซะก่อน สอรี่มันฟง แซ่บแห้ง ผักสามรส เปรี้ยวฝาดหวาน ผักลิ้นฟ้า ใบม่วง จะเปรี้ยวนิดนึง ปลาแดกแซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อ อีหลี เอาหน่อไม้แบบเขาเจ้าซอยไปคั้นน้ำเกลือก่อนพี่น้อง มันจั่งสิบ่ส้มแฮง คือแบบ ลูกโดดมันสิเฮ็ดแบบว่า หวานนะ หอม อีหลี แซ่บแฮง ผู้ใดเบื่อแกงแล้วเฮ็ดแบบนี้ แซ่บแฮง ถ้าสิให้ดีต้องใส่ผักกะแยงเด้อ อย่าใส่ผักอีตู่ มันขิว ผักสามรส ซื้อมาจากคลองเตยอะ เพราะว่าบ่ได้กิน ต้องใส่กะทินำเด้อ หอม ตำข้าวเบือดีๆ แซ่บแม่มันแซ่บ ใบม่วง เพิ่มความเปรี้ยว ผักอีเลิศจ้า ขอเวลาเนาะ แค้น มาแล้ว ฟ้าวกินแล้วก็แค้น จักสิฟ้าวไปไส บ่ได้ฟ้าวเด้ แบบ มันติดแบบกินข้าวเร็วนะ ไอ้กินอยู่บ้านน่ะ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเนาะ สิมาจ้ำแจ๊ะแจ๊ะเออระเหยอยู่นี่บ่ได้เด้ มันทันหมู่เลย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย แซ่บแม่ง มันของแซ่บแซ่บนี่ว่ะ มันเจ้าสิรวยส่ำใด เป็นเศรษฐีส่ำใด กินข้าวบ่แซ่บนี่ก็ส่ำนั้นล่ะ อีหลี หาเงินมานี่ หาเงินมากินข้าวเลยนี่ กินข้าวบ่แซ่บ โอ้ย เบิดเท่านั้น อื้อหือ กินว่า เป็นยานะครับ เพกานะ ใครที่ไปตลาดแบบ เห็นเพกาต้องซื้อเลย มันอร่อยมาก กินดิบๆ นี่แหละ แต่ถ้าอยากให้หอมยิ่งขึ้นก็ไปเผาเอา แนะนำให้เผาถ่านนะ อย่าเผาแก๊สนะ มันแบบ มันขิว เข้าใจไหมว่าคำว่าขิวอะ ก็ขิวเวลาเราขี่เกิบแบบเนี้ย มีกลิ่นมาแล้วขิวๆ แบบนั้นแหละ ใส่น้ำได้ แต่ต้องพอเจาะ อย่าใส่เยอะ นี่จะเป็นเจงเลงไง ใส่ให้มันฟดอะ ใส่น้ำเอาเจาะ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะนี่เป็นเจงเลง ไม่ใช่หมกนะ เป็นอ่อมหน่อไม้ และห้ามใส่ต้นหอมด้วย ก็ไม่ได้ห้ามหรอก ก็แล้วแต่คนมักอ่ะ ใช้ได้แหละ แต่ถ้าใส่ต้นหอมกับผักชีลาวเนี่ยหมดเลยนะ ไม่ใช่หมกนะ มันเป็นอ่อม อ่อมหน่อไม้พะนะ ไม่มีหรอก เป็นอุ อุหน่อไม้ อุปลาซิวอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย